มาดูกันในเรื่องของการที่มีมาตรการควบคุมโควิด -19 กันต่อค่ะ ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วนะคะ ก็ส่งหนังสือด่วนค่ะ ถึงผู้ว่าราชการจังหวัดบันเตียเมียนเจย ให้ระงับการเดินทางข้ามชายแดนของกลุ่มพ่อค้าแม่ค้ากัมพูชา ป้องกันโควิด -19 ทางด้านของกัมพูชาเองนะคะ ก็สั่งชะลอการส่งแรงงานเข้ามาตัดอ้อยในฝั่งไทยเช่นเดียวกันค่ะ นายเกียรติศักดิ์จันทรานะคะผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วก็เปิดเผยว่าได้ทำหนังสือด่วนค่ะ ส่งไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดบันเตียเมนเจยประเทศกัมพูชา โดยหนังสือดังกล่าวนะคะก็ได้ระบุว่าตามที่จังหวัดสระแก้วมีการกำหนดมาตรการในการอนุญาตให้ชาวกัมพูชาเดินทางเข้ามาเพื่อขนสินค้าตามความจำเป็นที่จุดผ่านแดนถาวรบ้านคลองลึกอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วหรือว่าตลาดโรงเกลือนะคะโดยเริ่มดำเนินการมาตั้งแต่วันที่ 15 กรกฎาคม 2563 เนื่องจากปัจจุบันค่ะก็ได้มีการพบการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ระลอกใหม่ แล้วก็เริ่มแพร่ขยายเป็นวงกว้างในหลายพื้นที่ ที่ประชุมของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดสระแก้วจึงได้มีมตินะคะให้ยกเลิกมาตรการอนุญาตให้ชาวกัมพูชาเข้ามาเพื่อขนสินค้าตามความจำเป็นในตลาดโรงเกลืออำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วตั้งแต่วันที่ 10 มกราคม 2564 เป็นต้นไปค่ะ สำหรับเรื่องจะนำแรงงานกัมพูชาเข้ามาตัดอ้อยในฝั่งไทยก็จะสั่งให้มีการชะลอไว้เช่นเดียวกัน ด้านฝั่งประเทศกัมพูชานะคะก็มีรายงานข่าวจากแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้ค่ะระบุว่าทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดบันเตียเมนเจยประเทศกัมพูชาก็ได้มีการสั่งชะลอการส่งแรงงานกัมพูชาจำนวนกว่า 10,000 คนเข้ามาตัดอ้อยในพื้นที่จังหวัดสระแก้วเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 ข้ามชายแดนจากฝั่งไทยเข้าไปในพื้นที่ประเทศกัมพูชาเช่นเดียวกันและจะมีการประเมินผลสถานการณ์แบบวันต่อวันค่ะ